แค่เพียงได้รู้ว่าคิดถึงกัน แค่เพียงเท่านั้นที่ฉันต้องการ แค่เพียงได้รู้ ต่อไปนะคะเพลงที่ 3 ค่ะ เป็นเพลงจากอัลบั้ม Twist เหมือนกัน เพลงนี้คือแค่เพียงได้รู้นะคะ เป็นเพลงคู่ วันนี้เราจะมาลองเล่นอูคูเลเล่ในแบบลองคนเดียวดูนะคะ มีคอร์ดทั้งหมดประมาณ 8 คอร์ดค่ะ คอร์ดแรกคือคอร์ด D dog นะคะ คอร์ดที่ 2 F sharp minor 7 ถ้ามันมีคำว่า 7 เนี่ยเสียงมันจะออกเนี่ยค่ะ มันจะเหินเหินท้ายๆนิดหนึ่งนะคะ แล้วก็คอร์ด G แล้วก็คอร์ด A E minor นะคะ แล้วก็ B minor 7 คล้ายๆ B minor แต่มีแค่แถบแถวเดียว นี่คือ B minor 7 แล้วก็เพลงนี้ยังมี B minor ธรรมดาด้วยนะคะ แล้วก็มี G minor นะคะ G minor จะจับแบบนี้ นี่เสียงจะมนๆนิดนึง คราวนี้ท่อนนี้เพลงนี้เนี่ยจะมีท่อนพิเศษขึ้นมาอีกท่อนหนึ่งก็คือเป็นเหมือนเขาเรียกว่าท่อน bridge ก็คือท่อนที่จะส่งไปสู่โซโล่อะไรประมาณนั้นนะคะ มาพูดถึงท่อนแรกวิธีการตีคอร์ดนะคะ ก็จะมีpattern เดียวทั้งเพลงเลย นั่นก็คือ ลงขึ้นลงขึ้น ขึ้นลง ลงขึ้นลงขึ้น ขึ้นลง ลงขึ้นลงขึ้น ขึ้นลง แบบนี้ทั้งเพลงเลยนะคะ ยกตัวอย่างเช่นท่อนแรกเราก็จะเล่นแบบนี้ อยู่ตรงนี้ฉันคิดถึงเธอ อยู่ตรงนั้นไม่รู้ว่าเป็นยังไง นี่คือท่อนแรก คราวนี้คือถ้าเรามาสู่ท่อนฮุกเนี่ย วิธีการเล่นเดียวกันนะคะ แต่ว่าคอร์ดก็จะเปลี่ยนไป แค่เพียงได้รู้ว่าคิดถึงกัน แค่เพียงเท่านั้นที่ฉันต้องการ แค่เพียงได้รู้ว่าคืนและวันที่ฉันนั้นต้องพ้นผ่าน ยังมีหนึ่งคนที่รอฉันอยู่ นี่ก็จะเล่นวิธีเดียวกันเลย คราวนี้ถ้าเราเรียงทั้งหมดนะคะ ตั้งแต่ท่อนแรกมาจะถึงท่อนฮุก แล้วก็เข้าท่อน bridge ที่ว่านี้ เดี๋ยวจะเล่นให้ฟังนะคะ อยู่ตรงนี้ฉันคิดถึงเธอ อยู่ตรงนั้นไม่รู้ว่าเป็นยังไง อยู่ตรงนี้ฉันเหงาเหลือเกิน ได้แต่คิดถึงวันที่มีเธอใกล้ ในวันนี้ที่เธอนั้นไม่อยู่ อยากให้รู้ว่าคิดถึงเธอเท่าไร ในวันนี้ที่เราสองคนต้องไกล ในใจฉันยังมีแต่เธอ แค่เพียงได้รู้ว่าคิดถึงกัน แค่เพียงเท่านั้นที่ฉันต้องการ แค่เพียงได้รู้ว่าคืนและ วันที่ฉันนั้นต้องพ้นผ่าน ยังมีหนึ่งคนที่รอฉันอยู่ ทำให้ฉันรู้และเข้าใจ ในวันนี้ที่สองเรานั้นต้อง ห่างกันไกล แต่มันไม่ใช่ตลอดไป นี่ก็จะเป็นแบบนี้นะคะ <laughs>